สวัสดีครับ วันนี้น้องโอเว่นพามาเที่ยว
วัด
จังหวัดอยุธยานะครับ
เออ ตอนนี้เราอยู่
วันนี้น้องโอเว่นพามาที่วัดอะไร
วัด
วัดใหญ่
วัดหมุ วัดใหญ่
ชัยมงคล
ชัยมงคล
ครับวันนี้วัดใหญ่ชัยมงคลที่จังหวัดอยุธยานะอันนี้คือ บรรยากาศนะครับรอบๆวัดก็นี่จะเป็นวัดเมืองเก่านะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ นักท่องเที่ยวมากัน เยอะทั้งคน ไทยต่างชาติคนจีนนะฮะก็หลายคนเลย
แม่บอกไปทางนี้
นี่นะฮะ
ก็สวยถ่ายรูปปะล่ะ
โอ้สวยมากนะฮะถ้าใครยังไม่เคยมาแต่ว่า ของเราก็มาเที่ยวกันบ่อยนะฮะวัดนี้แต่ว่าถ้าใครยังไม่มาก็ ยังไม่เคยมาก็แนะนำนะฮะ นี่ครับ เราก็เข้ามาถึง วัดเก่านะฮะ
มีคนใส่เสื้อดี
เมืองเก่า
ข้างบนก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ
สวยนะแม่
บรรยากาศข้างบนจะสวยมากนะครับ
ใช่ ก็ถ่าย
นี่ค่ะ เราเอ่อ
จะเข้าไปไหว้พระ
เข้าไปไหว้พระกัน พ่อจะบอกอะไรด้วย นี่คือที่เกิดของพระองค์ดำ
เหรอ ก็คือมันรู้ได้ไงวะ
ที่แม่มันบอก
ก็ถามใคร
<laughs>
เอาไหมกดไหม
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหว้พระกันนะครับ อยู่ในโบสถ์
อืม ให้จับมือกันไหม จับมือกันไหม
แม่อยู่
นี่ไงเจอถึงแล้วที่ไหว้พระจุดไหว้พระ
เนี่ยจุดไหว้พระค่ะ
คนเยอะนะ
ถือกล้องให้หน่อย
อ่ะไป ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
วันนี้เราก็มาวัดที่สองนะครับ จังหวัดอยุธยาวัดพนัญเชิงนะครับ นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่กันนะฮะ มันก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ น้องโอมตินพาเข้าไปเลย ก็จะมีจุดทำบุญนะฮะหลายจุดเลย วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปวัดอื่นกันค่ะ
ข้างในสวยมากนะครับ
Welcome to all Buddhist devotees who have come to pay homage to the Luang Por Thong, the revered Buddha image of the city, enshrined within the Grand Vihara. You are invited to offer a robe, make wishes for blessings.